สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนสิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaaya หรือ Boopaaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่2ถ้วย1เหรียญ6ไม้ ราชินีถือไม้ ไพ่ The Hermit ไพ่ The Temperance นะครับ1ดาบ แล้วก็เป็นไพ่1ไม้2ดาบนะครับ10เหรียญ อิทธิพลนะครับไพ่ใต้สำรับอ้าวเป็นไพ่5ไม้นะครับโอเคไม่เป็นไรไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบนะครับลุ้นมากว่าจะมี เป็นไพ่เสียหรือเปล่าก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับจริงๆแล้วไพ่เสียมีอยู่ไพ่ใบเดียวนะครับก็คือ5ไม้เนาะแต่ไพ่ใบนี้ก็กลางๆคือ2ดาบนอกนั้นดีหมดเลยนะครับโชคดีมากสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์มีไพ่เสียเพียงใบเดียวนะครับไม่ต้องกังวลเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์กันบ้างอิทธิพลนะครับโดยไพ่ภาพรวมนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสค่อนข้างสูงมากๆกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะลงตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะมี ความสุขความสมหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไปแนวโน้มทิศทางที่เป็นบวกนะครับมากขึ้นเป็นในทาง positive มากขึ้นมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้ commitment กันได้รับการยอมรับนะครับได้รับความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นนะครับมีโอกาสที่จะมีแบบ ความสุขกันถึงขั้น แต่งงานนะครับบางคนก็มีแบบมงคลสมรสวิวาห์ต่างๆนะครับน้อยสุดก็เป็น commitment ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ อะไรมันก็จะเป็นในลักษณะของความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับรูปแบบกับในเรื่องของสิ่งที่ดีนะครับแต่ตัวเราเองนะครับควรจะต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบพัฒนานะครับในเรื่องของความรู้สึกศักยภาพสิ่งต่างๆให้มากขึ้นเนาะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนความรักความสัมพันธ์มันดีแล้วทุกอย่างมันก็ดีหมดนะครับมันแปลว่าเราต้องทำตัวเองให้ดีก่อนเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จนะครับไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสสำเร็จแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนสำเร็จนะแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆอยู่ที่ 80-90% มีโอกาสที่จะสำเร็จกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีอยู่ใน 10% หรือ 20% ที่อาจจะยังมีปัญหาให้ต้องปรับต้องเคลียร์กัน แต่มันก็มีข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ยังมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูไม่โอเคทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีความรู้สึกแบบ ตะกระอักกระอ่วนใจบ้างในบางครั้งหรือบางโอกาสนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะไม่มีปัญหากันเลยนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้เพียงแต่ตัวคุณเองจะสามารถระงับโทสะอารมณ์ของเราได้มากแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณระงับอารมณ์ความรู้สึกโทสะได้มาก เราก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาสิ่งต่างๆ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น และสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังนะครับ ความแฮปปี้อะไรแบบเนี้ยมากขึ้น ทำให้เราไปสู่ฝั่งฝันในสิ่งที่เราต้องการ โดยเฉพาะ commitment ถึงขั้นวิวาห์และสมรสกันได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวลัคนากันย์ชาวกันย์กันบ้าง ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่1เหรียญ1เหรียญตัวคุณเองนะครับ อาจจะได้รับโอกาสดีๆ ความหวังใหม่ๆนะครับ1เหรียญคือการได้รับมันเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่นะครับ คือถ้าเราอยากจะเปรียบ1เหรียญมันคืออะไร1เหรียญก็คือถ้าเป็นเงินก็แบบ1บิตคอยน์อะไรประมาณนี้ หรือถ้าเปรียบเป็น เขาเรียกว่า ถ้าเป็นความรักใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นความสำเร็จก็คือเหรียญทองโอลิมปิกแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็คือแบบอะไรที่มันเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินก็ถึงอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ได้ ก็แปลว่ามันมีความสุขความสมหวังได้ถ้าเรานะครับ พยายามมั่นคงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ คำว่ามั่นคงแปลว่าเราต้องรู้จักที่จะอดทน อดกลั้น รอคอย แล้วคุณจะมีชัยชนะความสำเร็จได้ เหมือนเด็กน้อยอะครับ ที่หยอดกระปุกไปทีละบาท2บาท สุดท้ายมันก็มีเงินนะครับ เงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน แล้วแต่เราจะเก็บเงินได้ วินัยของคุณคือแบบไหน ความรักก็แบบนั้นเช่นกันนะครับ อยากจะบอกว่า1เหรียญขึ้นมาพร้อมกับ1ไม้1ไม้แปลว่าตัวคุณเองนะครับ อาจจะมี passion ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในลักษณะของการเปิดรับการยอมรับการติดต่อการสื่อสารกันพูดจากันนะครับ แบบนี้เป็นต้นทำให้เกิดในลักษณะของความสุขความสมหวังมากขึ้น มีความรักความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนาเติบโตและไปข้างหน้าอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็มีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดี มันก็จะทำให้เราติดต่อสื่อสารคุยกันนะครับ หรือ ปฏิบัติต่อกันในทิศทางที่มันเป็นการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และยังมีไพ่1ดาบมาด้วยนะครับ เหลืออีกอย่างเดียวคือไพ่ธาตุน้ำไม่ได้ขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มีใบนี้ก็คือ1ดาบมา1ดาบเนี่ยนะครับ แปลว่าชัยชนะความสำเร็จ เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านกับทุกอย่างที่มันอาจจะเป็น toxic ในอดีตเนาะ บางคนอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรที่มันแบบ ท้าทายนะครับยากลำบากต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับมีปัญหาบางคนก็อยู่ห่างไกลกันเรียกร้องกันมีในเรื่องของความทุกข์ระทมกับในเรื่องของความสัมพันธ์มาในอดีตแต่ตอนนี้ถ้าเราพยายามนะครับปรับแก้ไขเปลี่ยนแปลงเราจะมีชัยชนะความสำเร็จอันนี้คือแม่มดคนนี้กำลังแบบชูดาบขึ้นไปนะครับมันแปลว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จหรือชัยชนะนะครับประกาศศักดาแหละว่ามีความสำเร็จกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหานะครับทำให้เราสามารถที่จะมี การเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ1ดาบ1เหรียญแล้วก็1ไม้ทำให้เรามีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ดีงามความรู้สึกที่มีความแบบ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคแล้วทำให้เกิดการเจริญเติบโตการพัฒนาและมั่นคงต่อไปแบบนี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่ดีเนาะมันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็น positive ให้กับตัวคุณเองได้นะครับมากขึ้นเนาะ ทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยยังบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับเราอาจจะมีปัญหากันบ้างในสำหรับบางคนเนาะให้เราค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับมันมีไพ่แบบนี้คือ5ไม้ก็จริงนะครับบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบ มีปัญหากันในเรื่องของเป้าหมายความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรารู้สึกหรือสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะมีนะครับถ้าเราใช้ความแบบ อดทนอดกลั้น นะครับรอคอย วงเล็บและขีดเส้นใต้นิดนึงนะครับคำคำนี้เพราะหลายคนจะมาเนกาทีฟแน่นอนนะครับอยากจะบอกว่า คุณควรทำดีกับคนที่เขาทำดีกับเรา หรือคนที่เขาเห็นค่ากับคุณ ผมพูดบางทีผมบอกว่าอดทนรอคอยบางคนอาจจะแบบตีความไปว่าทำไมฉันต้องอดทนในเมื่อเขาไม่ เห็นค่าของฉันเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นคือผมละปวดหัวกับคนที่มาฟังกับคำพยากรณ์แล้วไม่เข้าใจ คนที่เข้าใจมีอันเนี้ยผมขอบคุณมากเลยบางคนเป็น FC นะครับโอ้เม้นให้ตลอดเลยขอบคุณมากนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็นอะไรที่แบบโอเคแหละน่าจะ พอเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่ผมสื่อสารออกไปแต่บางคนไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่ว่าและก็ไม่โทษนะแต่แค่อยากให้คุณเข้าใจนะครับว่าตัวคุณเองต้องเอาไปปรับไปประยุกต์ไปคิดไปตัดสินใจผมบอกว่านำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณ นะครับไม่ได้บอกว่าคำทำนายนี้นะครับมันเป็นของคุณแล้วก็ติดตัวคุณไปตลอดแบบนั้นไม่ใช่ผมไม่ได้บอกดังนั้นให้คุณพยายามนะครับอะไรที่มันเป็นเป้าหมายถ้ามันดูไม่ชัดเจนคุณก็พยายามทำให้เป้าหมายนั้นนะครับเปลี่ยนเป้าหมายสิปรับใหม่สิถ้ามันไม่ได้คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะมายึดติดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไรตอนนั้นน่ะเขากับคุณน่ะมันเป็นรักโปรโมชั่นอะไรมันก็ดูดีอะไรมันก็ดูสวยอะไรก็ดูแบบดูงามไปหมดแต่ในเมื่อความรักความสัมพันธ์มันดำเนินไปถึงณจุดจุดหนึ่ง รู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้วอะนะครับอันนี้ขอพูดแรงนิดนึงรู้กันหมดทุกอย่างแล้วอะนะครับทั้งนิสัยดีนิสัยไม่ดีนิสัยแบบยังไงรู้กันหมดแล้วนะครับทีเนี้ยความสัมพันธ์มันก็เปลี่ยนไป เพราะว่าตอนจีบกันตอนชอบกันเห็นแต่เรื่องดีๆเรื่องแบบอะไรที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ยอมกันได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะทุกอย่างมันดูใหม่มันดูแบบฉันแคร์เธอเธอแคร์ฉันนะครับมันดูแฟร์เหลือเกินแต่ทำไมตอนนี้มันเปลี่ยนไปเขาไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์มันดูลดน้อยลงไปถ้าเราไม่เติมเต็มนะครับถ้าเรายังปล่อยทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมในสมัยก่อนนะ ตอนนี้มันก็ยังเป็นมันก็จะไม่เป็นเหมือนแบบนั้นแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะสมัยก่อนเราดูแลเอาใจใส่กันดีนะครับนะอะไรก็ได้อะไรก็ดีอะไรก็ทำนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่พอเดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่ทำอะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่ดีนะครับเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้เติมเต็มกันและกันไงนะยิ่งนานไปก็ยิ่งปล่อยตัวยิ่งเฉยชายิ่งรู้สึกแบบ เธออยากทำอะไรก็ทำสิฉันก็จะทำของฉันอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นแบบอารมณ์ความรู้สึกเริ่มออกลายแบบนั้นอะเป้าหมายความสำเร็จมันย่อมไม่เหมือนเดิมนะครับอยากจะบอกทุกๆท่านแบบนี้นะว่าปัญหาความรักความสัมพันธ์เกิดจากการไม่พัฒนา ไม่เติมเต็ม นะครับมันถึงไม่เหมือนเดิม นะครับอีกอย่างหนึ่งคืออย่าคาดหวัง ทุกคนเนี่ยร้อยละ 99% คาดหวังกับความสัมพันธ์ปฏิเสธไม่ได้เด็ดขาดนะครับว่าพวกคุณคาดหวังขนาดผมยังคาดหวังกับความรักเลยขนาดแบบปล่อยวางแล้วนะยังมีความคาดหวังอยู่บ้างนะเพราะอะไรถ้าเราไม่มีความคาดหวังเราจะอยู่ต่อได้ไงถูกไหมเราก็มีความคาดหวังแหละมันเป็นเรื่องปกติแต่เราไม่ได้แบบคาดหวังในลักษณะที่ว่า ต้องสำเร็จต้อง successful ทุกอย่างเขาต้องแบบดีกับเราเขาต้องรักเราเขาต้องแบบ เชื่อเราชอบเราแบบทุกอย่างมันไม่ใช่นะครับมันอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ได้แปลว่าให้เราติด mindset แล้วคิดแบบนั้นไปตลอดมันไม่ใช่1 บวก 1แล้วเป็น2เสมอไปอะนะครับมันไม่ได้หลักสูตรตายตัวดังนั้นความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิม แน่นอนเหมือนตอนเด็กเราชอบอะไรตอนโตเราอาจจะไม่ชอบแบบนั้นเลยผมขอยกตัวอย่างตัวผมนี่แหละตอนเด็กกับตอนผู้ใหญ่นะไม่เหมือนกันแม้แต่อย่างเดียวเลยไม่เหมือนกันเลยนะครับแทบจะหน้ามือเป็นหลังมือเลยตอนเด็กกับตอนใหญ่นี่คือตอนเด็กชอบแบบหนึ่งตอนใหญ่ชอบกับตาลปัตรอีกด้านหนึ่งเลยนะครับตอนเด็กเป็นเด็กโลกลืมนะครับเด็กกล่องเต็มเด็กโลกลืมแบบไม่กล้าไม่หือไม่อือใดๆนะครับเป็นคนยอมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบข้อบังคับได้หมดแต่โตมานี่คือแบบตอนนี้นะครับกล้าแสดงออกมากขึ้นทำอะไรมากขึ้นกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกล้าพูดกล้าทำกล้าชัดเจนนะครับอะไรเงี้ยใครแรงมาแรงกลับสมัยก่อนคือแบบยอมทุกอย่างใครทำมาก็ไม่โกรธอะไรเลยนะครับไม่ต่อรองไม่ต่อเถียงใครใครพูดอะไรมาหืออืออะไรไม่เลยนะครับเป็นแบบนั้นเลยแต่ตอนโตมากลับตาลปัตรอีกด้านหนึ่งคือพลิกเลยนะเห็นไหมอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนิสัยเรายังเปลี่ยนเลย แล้วความรักความสัมพันธ์มันจะไม่เปลี่ยนได้ไง ถูกไหมครับ ดังนั้นบอกไว้ก่อนว่าตัวเราเองมันเป็นจุดสำคัญนะครับ ความรักความสัมพันธ์นะมันยังมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ มีโอกาสที่จะ successful ได้ มีโอกาสที่จะมีความสมหวังในเรื่องของงานแต่งงานงานสมรส งานวิวาห์ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณเลือกเอาว่าคุณจะเป็น 6 ไม้หรือ 5 ไม้นะครับ 5 ไม้คือปัญหาที่ต้องขัดแย้งกันนะครับ แล้วก็ความไม่ชัดเจน แต่ 6 ไม้มันคือความสำเร็จ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากเป็นอยากปรารถนา อยากจะมีบ้าน อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีความรักความสัมพันธ์การ support กันและกันนะครับ ส่วน 6 ไม้คือการยอมรับ เขายอมรับเรา เขารักเรา เขาอยากอยู่กับเรานะครับ เราทำสำเร็จแบบนั้นเป็นต้น 2 ถ้วยคือเขารักเราเหมือนที่เรารักเขานะครับ เรารักกันและกัน เรามี commit กัน เราจะแต่งงานกัน เราจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ แบบนั้นเป็นต้น แต่ให้คุณระลึกถึงไว้เสมอว่า ถ้าเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับคุณ เขาจะมี commitment กับคุณ คุณอย่ายึดติดอยู่กับไอ้สองคำคำนี้เด็ดขาดเลยนะครับ มันก็เหมือนกับเขาบอกว่าเขารักคุณ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ successful นะ สมัยก่อนผมก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกนะ ผมเป็นคนถูกบอกนะ เขาบอกว่ารักมากชอบมากแบบโอ้โหยังกับแบบเราทำเสน่ห์ยาแฝงใส่เขาอย่างนั้นแหละนะครับ แบบนั้นแบบนี้ แต่ตอนเนี้ยโอ้โห เดือนหนึ่งคุยกันครั้งหนึ่ง ไอ้สิ่งที่บอกอ่ะมันหายไปไหน ผมไม่เคยไปแบบ just เขาไม่เคยไปแบบ อะไรล่ะ ต่อรองต่อเถียงไม่เคย คือพูดอยู่นะว่าทำไมเขาไม่มีเวลาทำไมเขานิ่งเขาเงียบไปบ้าง อะไรแบบเนี้ยตั้ง1 เดือนนะ เป็นคนอื่นนี่ขาดใจตายหรือไม่ก็แบบเลิกไปแล้วมั้ง แต่เรายังอยู่ได้ เขายังงงเลยว่าเราอยู่ได้ไง ผมบอกเขาคำเดียวเลยว่าเราไม่คาดหวัง แต่เราคิดไหมคิดนะครับ เราคิดไหมคิดนะ เราเชื่อเขาทั้งหมดไหมไม่ แต่เราไม่โวยวาย เราไม่แบบไม่เรียกร้อง เราไม่แบบอะไรมากเกินไป อาจจะแบบพยายามคุยอยู่ว่าแบบมีเวลาก็คุยกันมากขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหม อะไรแบบเนี้ย หรือถ้าว่างก็คุยกันมากกว่านี้หน่อยได้ไหม อะไรแบบเนี้ย แต่เรายังคง concept คือ เราต้องไม่คาดหวัง แบบนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราเองนะครับ เราเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองคนเดียว ไม่มีใครมาบังคับตัวคุณได้ ไพ่แค่เป็นทางเลือกให้กับตัวคุณนะครับ อยากจะบอกว่าบริหารเสน่ห์มากๆนิดนึงนะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆนะครับ เพราะว่าคุณยังมี passion ที่ดี passion ที่มันแบบทำให้ดึงดูดใจเขาได้อยู่นะครับ เรายังมีแบบสิ่งที่ดียังสามารถที่จะทำให้เขานั้น แบบชอบเรารักเราหรือยังทำให้เขาแบบเอ็นเอียงมาทางเราได้ถ้าเรามีเหตุและมีผลพอนะครับพยายามบริหารจัดการในเรื่องของความคิด mindset ของตัวเองให้มาก balance สมดุลตัวเองนะครับแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงตกผลึกให้ได้คิดให้ได้ตัดสินใจให้ดีว่าตัวเราเองควรจะต้องทำอะไรยังไงนะครับแล้วเราก็จะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จได้ประสบความสำเร็จดีมีโอกาสแต่งงานมีโอกาส commitment แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆยินดีกับชาวกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ